อุ้ยพี่อยากเล่ามากเลยตอนที่พี่ไปฝึกงานปี2อ่ะโอ้พี่เจออะไรเยอะแยะไปหมดเลยเช่นอ่ะตอนถ้าโรงงานพี่ใช่ไหมที่ไปอ่ะมันจะฝึกเหมือนแบบเขาเรียกว่าเด็กสหปะที่เหมือนเอาปวชปวส
ระเบียบ
จากแบบต่างจังหวัดนะมาทำงานด้วย
อืมเป็นเด็กฝึกงาน
ครับครับ
โหเด็กในไลน์โคตรปั่นเลยมันจะเป็นรายการผลิตลงไปมันจะเป็นโรงงานหนึ่งที่ส่วนมากไม่ค่อยมีผู้หญิงหรอกเด็กมันก็เห็น
เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วน
ใช่ชิ้นส่วนยานยนต์
ยานยนต์เป็นแบบ tier หนึ่ง
อ๋อ
tier สอง
ลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นแบบ เราก็กลัวคนได้ไงเด็กน่ากลัวมากเลยนะผู้สาวมันเป็นคนอีสาน ผู้สาวไปสาย
อ๋อแซวแซว
feel feel ประมาณนี้เราก็จะบอกว่าเออเออพี่ก็พูดอีสานได้เอี่ยก็มาตรวจเครื่องมือวัดนี่แหละเออ feel
เออเฮ้ยเล่นกลับ
ก็คือ feel ประมาณนี้ก็คือแบบโอ๊ยฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอแต่ว่าก็สนุกดีก็เหมือนแบบเจอคนแบบหลายแบบมันมาจากหลายที่แล้วเราก็จะเห็นแบบว่าเออเด็กเด็กมันทำยังไงแบบไหนอันนี้ก็เหมือนแบบเรียนรู้
อืมอืม
ไปทำงานหรือว่าฝึกงานแต่ละที่อะสังคมแล้วก็วัฒนธรรมหรือว่า culture ของบริษัทอะมันจะต่างกันมากเลยนะตอนที่อยู่ปี2อะไปฝึกเหมือนแบบของ
อืม
SME อะก็คือมันเป็นแบบโรงงานขนาดเล็กใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าสังคมการทำงานของเขาอะเหมือนเขาจะทำเหมือนครอบครัวครอบครัวแบบครอบครัวมากบางแผนกนะที่ไม่รับผู้หญิงจ้ะเช่นแผนกที่พี่ฝึกงานนี่แหละเขาไม่รับผู้หญิงเลย
อืม อืม
อืม
ที่จริงอะพี่ไม่ได้ละทำงานที่นี่แต่เหมือนว่าตอนที่เราทำงานเหมือนเราอะสาม งานที่หัวหน้าบีบเรามาเราทำได้หมดเหมือนเราเรียนรู้งานเราสามารถนำทุนที่เราเรียนไอเอไปแก้ไขปัญหาหรือว่านำไปใช้ระหว่างที่เราฝึกงานได้แบบก็ถือว่าดีระดับหนึ่งอะอาจารย์สอนมาดีอะ
อืมอืม ใช่ อืม อืมอืม
อืม
เออ
เราเรียนครอบคลุมมาแล้วใช่ไหม
ใช่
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 ถึงลงมือทำจริงเราทำได้เลย
แล้วทีนี้เราก็ทำงานออกมาแบบสำเร็จ success
อืม
เขาให้เราทำอะไรเราก็ทำได้หมด
อืม
มากอะงานนอกเหนือวิศวะอีกนะที่เขาให้เราทำ
อืม
อ่ะเขาก็ให้พวกพี่ทำอ่ะพวกพี่ก็ทำได้แต่ว่ามันมีนอกเหนือนะถ้าเขารู้ว่าเราทำได้ใช่ไหมถ้ามีงานอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะโยนให้เด็กนักศึกษาทำทำทำว่าพี่คะงานทุกวันนี้ในไลน์หนูก็เยอะแล้วนะคะหนูต้องทำแบบนี้อีกเหรอ
แต่เราก็ทำได้ตามที่เขาสั่ง
ใช่
ก็ทำได้เพราะว่า
ตามที่เขาบอกมา
เดี๋ยวเขาจะประเมินให้พี่ไม่ผ่านไง
โอ้เงื่อนไขแรง